พี่น้องชาวแพร่เขตหนึ่งนะฮะคุณหมอเป็นมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับคุณหมอครับ
ก็ดีใจ ก็ยังดีใจที่ว่า พี่น้องประชาชนชาวแพร่ยังรักผมเหมือนเดิม
คิดถึงจังเลย
เหมือนกันนะ ครับผม
จากการลงพื้นที่พี่น้องตอบรับเป็นยังไงกันบ้าง
ก็การตอบรับก็ดีดีอยู่ตลอด มันเป็นการ คือคือรับไปเราก็รู้สึกอยากขับรถไปตามถนนเนี่ย คนจะโผล่มาจากบ้านมาโบกมือให้ โผล่มือออกมาจากรถมาโบกมือให้อะไรเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลย ส่วนคู่ต่อสู้เขาก็พยายามซื้ออย่างเดียว เราก็ ก็ทีแรกก็ นอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันนะเพราะว่าเขาจ่ายเงินเยอะมาก
ก่อนก่อนหาเสียงใช่ไหมก่อนก่อนเลือกตั้ง
อ่าเพราะถ้าเราก็ก็ทำใจแล้วถ้าคิดว่า ถ้าประชาชนซื้อได้เนี่ย เราจะแพ้ก็แพ้แต่ปรากฏว่าประชาชนซื้อไม่ได้
คุณหมอได้สี่หมื่นกว่าคะแนน
สี่หมื่นคะแนนครับผม
จังหวัดแพร่นี่ก็ยกจังหวัดเลย
ยกจังหวัด แล้วคะแนน ของแพร่เนี่ยคะแนนปาร์ตี้ลิสต์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย เป็นอันดับสามของเพื่อไทย
อืม
ครับผม
ก็เรื่องของสวนี่คุณหมอมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ
ก็สวท่านก็ควรจะ ทำสิ่งที่ดีๆนะด้วยการโหวตตามสภาผู้แทนราษฎรนั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะมันคือมติของมหาชนอยู่แล้ว
คุณหมอครับนี่ฮะคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ครับว่าที่สสนะฮะ จังหวัดแพร่เขตหนึ่งจังหวัดแพร่นี่ยกจังหวัดนะฮะมีเขตของคุณหมอทศพรเขตหนึ่งนะฮะแล้วก็คุณวรวัฒน์เอื้อพิญญกุลแล้วก็คุณหมอนิยมนะฮะสามเขตสามคนด้วยกันนะฮะ บรรยากาศสดๆณขณะนี้ที่นะฮะแยกราชประสงค์เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวันนี้มีใครมาเข้าร่วมกันบ้างนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักหลังจากจบ เอ่อ วี ที อาร์ เนี่ยนะครับก็จะมีการปราศัยกันเดี๋ยวเราก็จะได้รับฟังการปราศัยกันด้วยช่วงนี้เราก็ได้ทักทายพี่น้องประชาชนนะฮะทั้งรุ่นแม่นะฮะ รุ่นเก๋ารุ่นกลางนี่ก็มากันนะครับเรียกว่าฝ่าดงนะครับมากันพอสมควรสำหรับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะใน ราชประสงค์แห่งนี้ท่านผู้ชมครับนะนี่หลวงพ่อดาวดินนะท่านใดนะฮะที่จำกันได้นะครับก็เดินทางมาในวันนี้ด้วยท่านผู้ชมครับ ขณะนี้เวลา จวนจะ สิบแปดนาฬิกานะครับ การจัดกิจกรรมของคปช.คณะประชาชนทวงความยุติธรรมปีห้าสามนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมกันแล้วก็ในวันนี้นะฮะ หลายๆคนก็ได้เอาของมาขายนะครับรวมไปจนถึงนำอาหารข้าวปลานะครับตามฉบับ ความพี่น้องของคนเสื้อแดงทานแล้วครับเรียบร้อย อิ่มแล้วครับเรียบร้อย <laughs> โอปอก็รับประทานไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็นเมนูที่สองคือแกงเขียวหวานนะฮะ นะวันนี้พี่แหวน ณัฐธิดามีวังปลาก็กำลังโซย หลัง <laughs> นะครับหลังจากที่ไป นะร่วมงานวัดปทุมวนารามมานะครับนี่ครับก็เป็นบุคคลในเหตุการณ์เมื่อปีเมื่อสิบสามปีที่แล้วนะฮะท่านผู้ชมครับหลายหลายคนก็นอนอยู่ตรงนี้แล้วก็กว่าจะได้ออกเวทีเวเทอกันมาก็ถือว่าเป็นธรรมดาคุณหอยรามคำแหงก็อยู่ในเหตุการณ์ไหมครับเมื่อสิบสามปีที่แล้วคุณอยู่ที่ราชประสงค์เปล่า
อยู่ราชประสงค์ตอนนั้นอยู่ถึงวันที่สิบสามพฤษภาถึงประมาณช่วงบ่ายแล้ววันนั้นกลับบ้านเพราะว่ามันจะเปิดเทอมตอนตอนนั้นเรียนม.ต้นอยู่เนาะจะเปิดเทอมในวันที่รู้สึกสิบสี่หรือสิบห้านี่แหละพอกลับไปปุ๊บเนี่ยผู้ช่วงหัวค่ำเราเห็นข่าวว่าเสแดงถูกลอบยิง แล้วหลังจากนั้นก็เกิดการกระชับพื้นที่ กันไม่ให้คนเข้าพื้นที่ได้อีกเลย
อ๋อ
เราก็ตามข่าวอย่างเดียวช่วงนั้นเพราะว่าเราก็ยังเด็กอยู่เราไม่ได้มาอยู่ทุกวัน ช่วงแต่ช่วงปิดเทอมเนี่ยคือเรามาไปไปมาอยู่เพราะว่า
ครับ
ช่วงนั้นอยู่ฉะเชิงเทราก็นั่งนั่งรถไฟมาลงแถวลาดปรารภเนี่ย ก็ก็มาชุมนุมเคยมาชุมนุม แต่ว่าช่วงที่ล้อมปราบไม่ได้อยู่ในพื้นที่เพราะว่ากลับเอาไปก่อน
เขาไม่ให้เข้าด้วยใช่ไหม
ใช่ครับเพราะว่าเขาทหารเจ้าที่จำได้ว่าวันนั้นน่ะเจ้าหน้าที่ทหารน่ะเริ่มเอากำลังมาสมทบตามจุดต่างๆรอบๆที่ชุมนุม
ครับ
วันนั้นผมออกมาทางประตูน้ำก็เจอแบบรถ
อืม
หกล้อทหารเนี่ยเอากำลังมามามาเพิ่ม
ครับ
แล้วก็ช่วงค่ำก็ได้ได้ยินว่ามีการกระชับวงล้อมแล้วก็เสแดงถูกลอบยิงตรงสวนลุมพินี
เขาบอกว่ามีหอยก็มีตั้งนะมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มา
มีหอยก็มี
หอยรามคำแหง
พี่ตั้งตอนนี้ให้เลี้ยงลูกไปก่อนนะครับลูกสี่แล้ว
โอ้โหนะครับเรียกว่าคุณตั้งนี่ก็ถือว่าผลิต นะบุคลากรให้กับนิวซีแลนด์นะสี่คนนะท่านผู้ชมครับพี่เล็กสวัสดีครับ วันนี้บรรยากาศสดๆนะครับที่ แยกราชประสงค์นะฮะก็บรรยากาศเริ่มที่จะนะครับคึกคัก นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการแจก นะฮะดอกกุหลาบแล้วก็เทียนสีแดงนะครับเพื่อให้มีการได้ จุดรำลึกกันในช่วงเวลาพบค่ำท่านผู้ชมครับ ไม่เคยลืมเสียงปืนดังทุกนาทีตลอดสิบวันนะครับคุณเลสมีนะฮะคุณภาคภูมิสวัสดีครับ บรรยากาศที่บริเวณสี่แยกราชประสงค์ ปีที่แล้วผมก็เดินทางมาที่นี่นะครับปีที่แล้วตรงกับวันซ้อมรับปริญญานะครับช่วงเช้าไปซ้อมเอ่อไปแสดงความยินดีกับเพื่อนๆถ่ายรูปกันแล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็มาที่นี่กันด้วยนะครับเฮียซงนะฮะ เฮียซงสวัสดีเฮียซงนะครับก็เดินทางมาที่นี่กันด้วยนะครับเฮียซงก็ถือว่าเป็นบุคคลที่
นายสมัย
อยู่เคียงข้างประชาชนอยู่เคียงข้างราษฎร
ถูกยิงบริเวณหลังลำไส้ทะลุ
นะครับจน มีคดีความกันไปนะฮะ
นอกจากย่านดอนไก่ซึ่งเป็นพื้นที่การฆ่า
สวัสดีคุณเบลล่าคุณธนาพลนะ
บริเวณสวนลุมพิ
ถามว่ามีคอฝอไหมมีนะฮะท่านผู้ชมครับ
ห้าร้อยห้าสิบสามก็มีการตายเกิดขึ้น
รถโมบายคุ้นๆนะฮะ
นั่นคือกรณีของนายสุพจน์ ยะที่มา
สวัสดีพี่วานีคุณไฟสวัสดีครับ
กระสุนปืนจากทหาร ยิงเข้าที่
ระหว่างรอ วี ที อาร์ จบเดี๋ยวเราก็ขออนุญาตท่านผู้ชมได้เดินดูบรรยากาศนะครับของการ จัดกิจกรรมของคนเสื้อแดงนะครับที่ได้มีการฉาย วี ที อาร์ ที่นะครับ นำเสนอไทม์ไลน์ต่างๆนะครับที่เกิดขึ้น ใน ช่วง สิบสาม ปีที่ผ่านมาคนเสื้อแดงก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ บางคนก็ได้มีการตั้งคำถามกันนะครับก็สอบถามนะฮะว่าพี่น้องคนเสื้อแดงเนี่ยปัจจุบันก็ยังมีการเคลื่อนไหวนะแต่ตอนนี้เป็นการเคลื่อนไหวในนามคณะประชาชนทวงความยุติธรรมปีห้าสามนะครับ นี่พี่หุ่นแดงนะครับก็เดินทางมาด้วยท่านผู้ชมครับ เราขออนุญาตได้เดินท่านผู้ชมได้รับทราบรับฟังนะครับถึง ความเคลื่อนไหวกันนะฮะ